สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มในถ้วยฟอยล์ค่ะ เค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆนะคะ ซอสช็อกโกแลตรสชาติอร่อย สูตรนี้นะคะทำง่ายขายดีมากๆเลยค่ะ เราไปเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะทำบัตเตอร์มิลค์กันก่อนค่ะ ใช้นมข้นจืดค่ะ 20 กรัม น้ำมะนาวค่ะ ครึ่งช้อนชา ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องคน ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ มันจะเป็นก้อนๆเหมือนโยเกิร์ต ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้เค้กของเราค่ะ นุ่ม แล้วก็ฉ่ำมากขึ้น วันนี้ใช้ไข่แดงนะคะ 2 ฟองค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลย คนผสมกันนะคะ จนน้ำตาลละลาย แนะนำให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะ จะละลายง่ายกว่า พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ น้ำมันรำข้าว น้ำเปล่าค่ะ เกลือป่นค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เราก็ใส่บัตเตอร์มิลค์นะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ร่อนแป้งเค้กนะคะ 65 กรัมค่ะ ผงโกโก้ 20 กรัม เบกกิ้งโซดาค่ะ 1/8 ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้นะคะ เราไม่ผสมนานค่ะ เค้กของเราจะเหนียว พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เรามาตีไข่ขาวกันต่อนะคะ ใช้ไข่ขาว 2 ฟองค่ะ เริ่มตีที่สปีดกลางก่อนนะคะ พอเป็นฟองหยาบๆ ใส่ครีมออฟทาท่าค่ะ เศษ 1/8 ช้อนชาลงไป และทยอยนะคะ ใส่น้ำตาลส่วนที่ 2 ลงไปค่ะ แบ่งใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ 2-3 รอบค่ะ ตีที่สปีดกลางค่ะ จนไข่ขาวของเราเริ่มฟู และเรานะคะจะปรับเป็นสปีดสูง ตีพอได้ยอดอ่อน แล้วก็ตีตัดฟองด้วยสปีดต่ำอีกสัก 30 วินาทีค่ะ จะได้ยอดอ่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาส่วนแรกค่ะ ที่เราผสมไว้ มาผสมกับไข่ขาวที่เราตีค่ะ แบ่งใส่ประมาณ 2-3 รอบนะคะ แล้วเราก็จะใส่ครั้งที่ 2 ค่ะ ค่อยๆนะคะ ใช้พายตะล่อมให้เข้ากัน สำหรับมือใหม่นะคะ พลอยแนะนำนะคะ ให้เราหมุนชามผสมไปด้วยค่ะ จะผสมกันได้ง่ายขึ้น เราจะผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันจนไม่เหลือสีขาวเลยค่ะ ค่อยๆตะล่อม ปาดอ่าง เช็คก้นโถให้ครบค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ แล้วเราไปเตรียมอบกัน พลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ ที่ไฟ 170 องศาค่ะ ไฟบนล่าง วันนี้ใช้ถ้วยฟอยล์ค่ะ 4003 เราจะใส่เนื้อเค้กนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วย สูตรนี้ได้ประมาณ 13 ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะกระแทกพิมพ์ 1 ครั้งค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศ เอาเข้าเตาอบค่ะ ไฟ 170 องศา ไฟบนล่างประมาณ 12-18 นาที ไฟและเวลานะคะ ปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เอามาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะ แล้วเรามาทำซอสหน้านิ่มกันต่อค่ะ เรามาทำซอสหน้านิ่มกันต่อนะคะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ 170 กรัม ผงวุ้นค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ 80 กรัม คนให้พอเข้ากัน แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ 30 กรัม แป้งข้าวโพดค่ะ 20 กรัม นมข้นจืดค่ะ 100 กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนไม่เหลือเม็ดแป้ง ก่อนที่เราจะเปิดไฟค่ะ หรือเพื่อนๆนะคะ จะนำไปกรองก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนมากวนไส้ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเป็นลายตะกร้อ ปิดไฟนะคะ ใส่วิปปิ้งครีมค่ะ และเนย คนผสมให้เข้ากันค่ะ เค้กของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ พอจะทาน้ำเชื่อมค่ะ อัตราส่วนนะคะ น้ำกับน้ำตาลค่ะ 1 ต่อ 1 น้ำเปล่าค่ะ 100 น้ำตาล 100 ค่ะ ต้มจนเดือดแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น การทาน้ำเชื่อมนะคะ จะช่วยให้เนื้อเค้กของเราค่ะฉ่ำขึ้น กินแล้วไม่ฝืดคอค่ะพอจะเอาซอสที่เรากวนไว้นะคะ มาราดหน้าเค้ก เราจะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ จะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ 30 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มในถ้วยฟอยล์ พออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ทำง่ายแล้วก็ขายดี ใครกินก็ติดใจค่ะ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆค่ะ เข้ากันดีนะคะ กับซอสช็อกโกแลตแบบเข้มข้น พลอยลงไฟล์คำนวณต้นทุนไว้ให้ในกลุ่มแล้วด้วยค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ถ้าทำแล้วติดตรงไหนคอมเมนต์ในกลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยมาตอบ ขอบคุณค่ะ